เที่ยว Universal อี พี สอง มีแค่สอง อี พี นะ เงี้ยวคลิปนี้ซนจะพาทุกคนมาไขปริศนาของน้องอาเนีย และท่องโลกเวทมนต์กันค่ะซนและรุ่นพี่มาถึง Universal ตอน แปดโมงครึ่ง แล้วรีบมาต่อแถวน้องอาเนียตอน เก้าโมง คนต่อแถวเยอะมาก ต่อกันอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง เพื่อรับภารกิจไขปริศนา
อ๋อนั่นก็คือว่า <coughs> ข้อหนึ่งอ่ะเหมือนกับว่าให้เราเดินไปตามทางเนี้ยแล้วเราเจอป้ายลำดับป้ายไหนอ่ะก็คือตามเนี้ยแล้วสมมติว่าเป็นอันเนี้ยก็เป็นแต่เมื่อกี้ที่ไปมาเป็นโฮแล้วก็ชิพอได้โฮชิเป็นข้อหนึ่งปุ๊บเอาคำตอบของข้อหนึ่งอ่ะซึ่งมันคือโฮชิอ่าซึ่งมันคือโฮชิเนี่ยข้อหนึ่งอ่ะให้เอาไปใส่ในนี้นะตอนที่สองก็เป็นอันนี้แล้วก็พอเราเอาโฮชิมาใส่ในสี่เหลี่ยมใช่ปะเราก็ได้คำตอบว่ามันคือคีโร่เอคุรุมะ
อ่า โอ
แล้วเราก็ไปที่คีโร่คุรุมะ
้ คนที่ไขปริศนาได้เท่านั้นถึงจะได้ชม Spy X Family ภาคคนเล่น อยากเอาเรื่องเลยนะ ทุกคนต้องรีบมาต่อแถวนะ เพราะแค่ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง เขาก็จะเลิกแจกภารกิจแล้ว เป็นบุคคลน่าสงสัย
อ๋อ หรือว่าเขาเป็นหนึ่งใน quest วะ
พวกเราก็สงสัยกันอยู่นานจนสุดท้ายต้องไปขอคำใบ้พนักงาน จริงๆก็มีคำใบ้อยู่ในภารกิจนะ แค่เอาเหรียญขูดๆก็สามารถอ่านคำใบ้ได้เลย พวกเราไขปริศนาทันรอบหนังรอบสุดท้ายพอดี ต้องขอบคุณเพื่อนคนญี่ปุ่นของรุ่นพี่เลยนะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ขนาดคนญี่ปุ่นเองยังงงเลยอ่ะ ยังหาคำตอบไม่ได้เลย จากนั้นพวกเราก็เข้าไปดู Spy X Family ภาคคนเล่น อยากจะบอกว่าสนุกมาก คือปลื้ม คือดีใจ คือดีงาม คือเหมือนกับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่หาปริศนามาทั้งวันเนี่ย ก็เพื่อสิ่งนี้ ถ้าไม่ได้ดูอ่ะจะรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะ หลังจากที่การแสดงจบแล้ว เขาก็จะให้นักแสดงมายืนโพสท่าเป็น character นั้นๆให้เราถ่ายรูปประมาณ ห้า นาทีแล้วก็ออกจากห้องไป ถ้าใครเป็นแฟนคลับของอนิเมะเรื่องนี้นะ คือต้องกรี๊ดแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เหมือนเราเป็นหนึ่งในตัวละครของอนิเมะเรื่องนี้ไปอีกคนเลย และที่สำคัญงานดีทั้งพระทั้งนางเลยทุกคนไม่ ฉันไม่อยากออกไปจากห้องนี้ อ้าว ซนมาโผล่ที่ฮอกวอตส์ได้ไงเนี่ย ขอต้อนรับทุกคนสู่โลกแห่งเวทมนต์ค่ะ รุ่นพี่บอกว่าสำหรับคนที่ซื้อไม้กายสิทธิ์ก็จะสามารถเอามาเล่นในโซนของ harrypotter ได้ อย่างเช่นจุดนี้จะสั่งของให้ลอยได้ ส่วนจุดนี้ก็จะสั่งให้ประตูเปิดเองได้ มีนกฮูกอยู่บนคานด้วยอะทุกคน ไม่ได้สังเกตเลยนะ แล้วดูตรงนี้สิ มีไม้กวาดด้วย ลอยได้ด้วยนะ คือหันไปทางไหนก็เจอแต่ความเป็น harrypotter บรรยากาศน่าเสียเงินมากๆเลยดูดีแบบเสื้อคลุมก็ต้องมาแล้วปะ พอเข้ามาถึงจุดนี้ไม้กายสิทธิ์ก็ต้องมีแล้วล่ะ ไหนจะนกฮูกอีก โอ้ย ใครเป็นแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้นี่หมดตัวได้นะจ๊ะ <laughs> ดูดิ น่าสนใจทั้งนั้นเลยอะ วิงการเดียมเรดิโอซา พูดสำเนียงถูกไหมนะ เดี๋ยวต้องให้เฮอร์ไมโอนี่มาสอนแล้วเนี่ย ในระหว่างนี้รุ่นพี่ก็ไปซื้อจดหมายโลกเวทมนต์เพื่อที่จะให้ส่งไปที่อยู่ตัวเอง ส่งได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยนะ ส่วนซนก็แยกตัวออกมาเดินเล่น และมาดื่มบัตเตอร์เบียร์ที่อยากลองมานานแล้ว บัตเตอร์เบียร์จะมีแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น มีแก้วแบบใช้แล้วทิ้ง แล้วก็แก้วแบบที่ซนซื้อมา ถ้าอยากได้ feel แบบสมจริงก็ซื้อแบบตามซนมาเลยก็ได้ คนขายสอนวิธีให้ดื่มแบบมีหนวดเหมือนในหนังด้วยแหละ ดูดิ น่ารักปะ <laughs> ซนก็ดื่มเล่นอยู่ประมาณ สี่ห้ารอบอะ จนคนเดินผ่านนี่แอบมองว่าเออซนแอบถ่ายรูปตัวเองลงแอบเขินอยู่เบาๆ ทุกคนคงสงสัยสินะว่าบัตเตอร์เบียร์เนี่ยมันเป็นรสชาติยังไงมันคือเบียร์หรือเปล่า มันคือน้ำหวานไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ใดๆทั้งนั้น พอดื่มไปปุ๊บเหมือนน้ำซาสีฟองสีขาวๆก็คือเหมือนเป็นฟองคาราเมลนะก็คือจะหวานเลย ด้วยความที่ซนชอบกินน้ำพวกคาราเมลอยู่แล้วอ่ะก็เลยดื่มได้ตามปกติแต่รุ่นพี่บอกว่าซนเก่งมากเลยนะที่สามารถดื่มคนเดียวหมดแก้วได้อ่ะเพราะมันหวานเจี๊ยบเลย เอาล่ะกลับมาชมบรรยากาศโลกเวทมนต์กันต่อ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะ ก่อนกลับเราก็แวะซื้อของฝากกันจ้า พลาดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ต้องซื้อเรื่อง Spy X Family สี่ เราโกยมาหมดเลยนะ คิดอยู่ว่าครั้งหน้าอยากจะมา Universal อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอยากจะมาหาน้องอาเนียจะมาซื้อกูสของน้องอาเนียอีกทีหนึ่ง น้องจะอยู่ Universal ถึงเดือนกรกฎานะ ถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็รีบไปเที่ยวกันได้เลยจ้า เนี่ยดูสิ น้องตัวตุนจากเรื่องสัตว์วิเศษชอบมากเลยน่ารัก ไว้จะมาเที่ยวใหม่นะ รอบนี้ bye bye จ้า แต่แดนและนี่ก็คือของฝากของตัวเราเองหมดเลย โอ้ยน้องอาเนีย ต่อไปนี้จะเป็น spoil ความลับสำหรับคนที่อยากจะไปพบเจอน้องอาเนียนะ ไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะ บาย